ส้มบักนาวแบบเค่งเข่ง
แบบเก่งเก่ง
โอ้ยกูก็อดบ่ได้ดอกเว้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่มันเป็นจังได๋วะบ่า
เอาจาก ก็บ่สมบ่สมละเสื้อก็ได้ผ้าคอไว้แหละ
ซื้อไง
เออได้ผ้าคอไว้แหละ
มันยาวโพด
เออ
แล้วซ้ำนี่ติ
เออ ได้ผ้าคอไว้เจ้ากับมึงรถนะ
มันเกินทรงอ่ะ
เออ
แต่ว่า ซ้ำหนีอีหลีนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังนี่แต่ละมื้อยากแต่น้ำมันเดียวนะ
แต่จังว่านี่แหละ ได้ผ้าคอไว้แม่ง
โซเบิ่งกัน หมากอีหยังครับมีไผฮู้ มีไผฮู้คอมเมนต์มาแต่ว่าซ้ำหนีอีหลีติ
อืม
สร้างว่าเด้อบัด เอ้า
เออ
อ่ะส้มบักนาวครับบักนาวจักหน่วยก็10หน่วย
อืม
บ่ทันได้ปอก3หน่วย4หน่วยเอาลองมึงดู
ลอง
กับแจ่วปลาแดก
เอาไหนมันออกกันไหนมันไหล
อันนี้เป็นแจ่วปลาแดกบ่
อืม
แช่เย็นแช่น้ำแข็งมาเรียบร้อยตัวนึงเนาะ
เรียบร้อยพร้อมรับประทาน
ลองดู ต้องเกียก
โอ้มันบางกว่าด้วยไอ้
ปลาแดกหลายๆหน่อยดิ
เนี่ยเดี๋ยวนี่นึง
เป็นยัง
จิ้มห้างหรอก
สิบ่สมติ
อืม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
ตอนอัดคลิปอยู่นี่ เกือบ6 โมงแลงแล้ว
อืม
คิดว่า มันสิระบายออกยามใด
บ่ฮู้ บ่เกิน3 ทุ่ม
คิดว่ามื้อแลงนี่เป็นแต่ได้นอนบ่เท่านั้นล่ะ
จังว่าแล้วจะได้ไล่บ่สน
อ่ะลองมึงดู
อืม
แต่ว่าแซ่ ใส่น้ำแข็งแล้วมัน ได้การนี้เนาะเข้ากันเนาะมันเย็นเย็นแล้วมันนั่นกรุบๆนะ
เออ โอ้ตอนไหนเนาะ บางโพดเนาะครับว่า มันผสมนะบางคน
นานาบ่
อืม เบิ่งดู อืม อืมบอกยากบ่มึง
โอ้ยเป็นจังไดเด้อครูบา
อืม
คือบ่เฮ็ดหน้าตามันสมๆกว่าหั่นแหน่หั่นนี่
ยังว่าอยู่
กินบักนาวบ่สมมันเป็นปอบแล้วบ่
อืมไม่กรอบ
อันนี้เป็นไอ้บักปางครับบักปางส้มบ่
เออ
ส้มกว่าบักนาวก็แม่นไอ้นี่แหละไง
เออว่ามันสมบักก็บักนาวดิ
ส้มกว่าบักนาวเลยเด้อ ยอมรับเลยว่าส้มเนาะส้มคักส้มแน่แม่นไอ้นี่แหละนะ
ไอ้นี่คือกินบ่ได้ดอกกับข้าว
เป็นไง
ส้มโพด
ส้มแฮง พี่น้อง เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องน้อยๆนำแน่ครับ แบบเค่งๆสตูดิโอแต่ว่าปอกนานแล้วเธอบ่โอ้ซิกแหม
เออจริง จังว่านี่แหละ
ว่าสิบ่ได้ท่วงซิกดิมื้อน่ะ
โอ้ยบ่ได้ห่วงร้องมึงตัวห่วงไปไหม้อยู่
ไปหอมไปไหม้มาบ่มื้อน่ะ
อืม อืม
โอ้ซิกก็คือซิก เป็นจังได เอา คือหมอบอเป็นหยังคือหันมาทางนี้ซินี้
โอ้อันนี้ก็ยากนี่เว้ยก็ยังว่าเกิดยังมาอยากมาไงปะนี่
บอ
อืม
โอ้เนี่ย
เออ
ยังน้ำมันนี่นี่บ่
อืมไปใช้แล้วล่ะ อืม
ยังไง สมปานเงียกบ่
อืม
กันบ้านเฮานี่สมปานเงียกเลยเนาะ อ่ะบักปางสมครับ ลองมึงดู สมกับบักนาวอีกคุบ่า
เบื่อ ขอพิสูจน์กินมึงกินกัน อืม
เอ้า เป็นจังได๋มา
สมมือเขาเอาข่อยบ่ลงอ่ะ
บ่
อืม
ฉันก็บ่กล้ากินบักนาวกับเขาเลยติ
อืม
โอ้ยของแท้แท้วะ อื่นบ่ได้ก็บ่ย่านนั่นบ่ได้ย้อนนั่นในซะนี่
เออในมันหลายอีหลี
พันหยังว่าในไหลบ่ไหนนะ อะ
พันสม
ลองมึงครับ
ในมันหลายดิไอ้ระวัง
อืม
เขาเป็นไส้ติ่งเข้าไปดิ
บ้วนไหนเด้อเครื่องบดเด้อ
บดอยู่บดจะตีนข่อยดิ เปียกบ่ละตีนข่อย
มันยิ่งลุกเลยวะสวงเลยวะ โอกาสนี้เนาะ
เนี่ยอยู่ มา ข่อยละบัน เออ
เอาหักบ่
บ่
โอ้
โอ้
อ่ะสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายครับ จังใดอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆมืออื่นคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยครับ เอาลองดู
อืม อืม
เอาเรื่องเลย
ครับเออโอ้โห
โอ้อย่าเก็บทรงอันนี้บ่ได้ใส่แว่นตาบ่
อืม
อย่าเก็บทรง
ครับผม
อ๋ออันนี้ใส่อีกได้บ่นะ
อืม
สุดยอดเด้อ
สุดยอดแบบที่บอกไผกันเลยทีเดียว
อ่ะจังใดฝากกดติดตามไว้น้ำครับแบบเคียงๆสตูดิโอเป็นยังกัดถึงไว้เนา
ก็พลาดแล้ว อืม
อ่ะไปแล้วครับสุดยอดแบบอย่าบอกไผกันเลยทีเดียวแต่ว่าซ้ำหนีหลีตินะ
มันกับเบิ้งเบิ้ง
เนี่ย
อืม
เนี่ยเมียนี่เมีย
พี่อะ
บอเนี่ย บอพี่ดิ
นี่
บอหนีได้บอเด้อ
ก็เบิ้งมันลื่นกันปานใดเอ้ย
อ่ะไผอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้ครับ